พี่น้องไม่ต้องช่วยใจวันนี้เรามาทำความดีเรามาทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองตำรวจก็ไม่ว่าพี่น้องเอ้ยวันนี้ตำรวจมาช่วยประชาชนข้าราชการบางคนตอนนี้ยังอยู่ในขบวนเราเลยเพียงแต่เขาไม่มีความประสงค์จะออกมาเท่านั้นเองเขาอยู่กับเรามาทั้งวันแล้ววันนี้มาอยู่กับเราทั้งวันแล้วเขามาบอกไหมครับว่าเขาอยู่ตรงไหนก็ไม่บอกว่าเขาอยู่ข้าราชการหน่วยไหนเพราะฉะนั้นวันนี้พร้อมกับพี่น้องครับข้าราชการก็มาร่วมกันพี่น้องมวลมหาประชาชนก็มาร่วมขบวนกันวันนี้เราถึงประสบความสำเร็จวันนี้เราได้เพียงกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้เราห้าสิบแล้วพี่น้องครับเราห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังอีกนิดเดียวเราจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้การกำนันสุเทพที่กรุงเทพพี่น้องครับเขาก็กำลังเดินรณรงค์เพื่อ